สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
หลังจากเขาตื่นขึ้นมายามเช้า เขาก็เก็บข้าวของแล้วออกเดินทางต่อ แล้วเขาก็เดินไปหลายชั่วโมง จนถึงเที่ยงวัน แล้วเขาก็เจอหมู่บ้านแห่งหนึ่ง สภาพของมันเหมือนผ่านสงครามมาเลย สภาพเละเทะ อืม แต่ก็ได้รับการดูแลรักษาบูรณะแล้ว เขามองไปมองมาก็เห็นชาวบ้านจึงถามว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ชาวบ้านก็บอกโอ้พอดี หลายวันก่อนน่ะ มีสัตว์ประหลาดบุกมา เราเรียกมันว่ากระต่ายยักษ์ขาว อืม ก็เราก็ปราบพวกมันได้นะ นายอยากเห็นมันไหมไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเลย แล้วนายบูมเขาก็เดินไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเพื่อเคาะประตู แล้วผู้ใหญ่บ้านก็เชิญเข้าไป โอ้นายเป็นนักผจญภัยสินะ นายอยากมาดูซากสัตว์ประหลาดสินะ จ่ายเงินมา นายบูมงง งงอะไรครับ ต้องเสียเงินค่าเข้าชมเหรอครับ ใช่ นายบูมก็เลยจ่ายเงินไป แล้วก็ไปชมกระต่ายยักษ์ ตัวสีขาวที่ สภาพตอนนี้แล้วก็ดูน่าเกรงขามอยู่ อืม หลายๆอย่างมันก็ ยังไงดี แปลกดีสำหรับนายบูม เขาก็ดูไปดูมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วเขาก็ออกจากหมู่บ้านนี้ไปเดินทางต่อ อืม ระหว่างเดินทางไปหมู่บ้านเขาก็ โดนโจรโจมตี ธนูพุ่งมา ด้วยสัญชาตญาณของนักเวท บูม เขาใช้เวทมนต์ป้องกัน แล้วเขาก็ป้องกันมัน สิ่งที่เขาป้องกันนั้น ธนูมันก็ดูธรรมดาธรรมดา แต่กลับป้องกันมันไม่ได้ แล้วมันก็ จึกเข้าให้ โอ้ยไหลฉัน